ทีนี้ต่อไปนะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพก่อน ในกำเนิดก่อน ได้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วซักถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กรรมส่วนกุศลเป็นอย่างไร กรรมที่อยู่ในฝักฝ่ายแห่งกุศลเนี่ยเป็นอย่างไรกรรมมีกี่อย่างต้องนึกถึงกายกรรมเนาะวจีกรรมและมโนกรรมกายกรรมที่เป็นกุศลเนี่ยเป็นอย่างไร กายกรรมที่เป็นกุศลก็คือกายกรรมที่ไม่เป็นไปกับการฆ่าสัตว์ ทีนี้ไอ้คำว่ากรรมได้แก่อะไรองค์ธรรมได้แก่อะไร เจตนา เมื่อเป็นกายกรรมนั้นก็คือเจตนาที่เป็นไปทางกาย เจตนาที่เป็นไปทางกายที่เป็นกุศลมีกี่ดวง มีกี่ดวงนะ มี8ดวงก็คือมหากุศลจิต8นั่นแหละที่เป็นกายกรรมที่เป็นไปกับ กุศล กุศลที่เป็นไปทางกาย ใน8ดวงนั้น ทานกุศลเป็นทางกายได้ไหม ล่วงมาทางกายทวารก็ได้เรียกว่ากายกรรม ศีลกุศลเป็นทางกายได้ไหมได้ ภาวนาเป็นทางกายได้ไหมก็ได้มันก็ศึกษาเรื่องว่ากุศลทางกายนี่เป็นยังไง นั่งยังไงแล้วใจเป็นกุศลนะ ยืนยังไงแล้วใจเป็นกุศลเดินยังไงใจเป็นกุศลนอนยังไงใจเป็นกุศลอันเนี้ยควรศึกษานะกายกรรม แล้ววจีกรรมอ่ะวจีกรรมที่เป็นกุศลมีกี่ดวง ก็มหากุศล8อีกนั่นแหละ พูดอยู่แล้วนะเอ๊ะพูดยังไงพูดจึงจะจิตเป็นกุศล เจตนาที่ทำให้เกิดการพูดพวกเรามี20ดวงแต่ที่เป็นกุศลมีแค่8ดวง ที่เป็นมหากุศลเกิดขึ้นในขณะที่พูดอ่ะ เป็นยังไงต้องนึกถึงตอนที่เรียนก่อนต้นๆโน้นใช่ไหม พูดยังไงจึงจะเป็นไปกับทาน พูดอย่างไรจึงจะเป็นไปกับ ศีลพูดอย่างไรจึงจะเป็นไปกับภาวนา ในพูดเป็นศีลเนี่ย เป็นคำพูดที่เว้นจาก พูดเท็จเว้นจากพูดส่อเสียดเว้นจากพูดเพ้อเจ้อเว้นจากพูดคำหยาบคาย นั้นต้องพูดไพเราะเหมาะแก่การประสานประโยชน์ประกอบไปด้วยเมตตาเป็นต้น อันนั้นเป็น เจตนาที่เกิดขึ้นในขณะที่ใช้คำพูดที่เป็น กุศลนี่เป็น วจีกรรม พูดยังไงเป็นทานพูดยังไงเป็นศีลพูดอย่างไรเป็นภาวนา ใครอยากพูดเป็นภาวนามั่ง เอาพระไตรปิฎกไปอ่านเสียงดังๆนั่นแหละคำพูดเป็นไปกับภาวนา เพราะว่าฟังธรรมแสดงธรรมเป็นประเภทกุศลประเภทภาวนาใช่ไหมเนี่ยมาอ่านนี่เป็นภาวนานั่นเนี่ย ได้บุญประเภทภาวนา เอาเฉพาะขณะที่จิตเป็นกุศลนะ ก็อ่านอยู่เหมือนเดิมแหละแต่โทสะเกิดเนี่ยก็ไม่ใช่กุศลอีกนั่นแหละ พูดเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าจิตไม่เป็นไปกับกุศลก็ไม่ใช่อีก การสังเกตกุศลก็ต้องกุศลเนี่ยจะมีความเบาความอ่อนความคล่อง แล้วกุศลนี้ จะเกิดร่วมกับเวทนาได้สองอย่างคืออุเบกขากับโสมนัส ฉะนั้นจะต้องเป็นคนที่สังเกตสภาพจิตมากเลยนะเมื่อไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆ เกี่ยวข้องกับอารมณ์นั้นๆเนี่ยต้องเป็นคนที่สังเกต ความคิดบ่อยๆคนที่สังเกตความคิดบ่อยๆ จนรู้เหตุรู้ปัจจัยของความคิดมากๆประเภทนี้เรียกว่าเจริญ ใช้จิตนะเมื่อกี้ใช้จิตก็คือประเภทจิตตานุปัสสนา ถ้าเกี่ยวข้องกับอารมณ์ต่างๆแล้วสังเกตความรู้สึกมากๆ ประเภทเจริญ เวทนานุปัสสนาต้องสังเกตจริงๆเลยนะจับพิจารณาแยกแยะ ถ้าเป็นของพระที่ท่านเจริญกุศลบ่อยๆจนท่านสังเกตได้เลยว่า เมื่อวานกับวันนี้ไหนกุศลเจริญกว่า ในขณะแต่ละขณะนี้ขณะไหนกุศลเจริญขณะไหนไม่เจริญจนแยกแยะได้อะ จนแยกแยะได้ตลอดเลยในแต่ละอารมณ์เพราะในสัพพะเสวิตัพพสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่ท่านให้แยกอารมณ์เลย ว่าอารมณ์ไหนเห็นแล้วสีอะไรควรเจริญเห็นแล้วกุศลเจริญไหม ถ้าไม่ควรเจริญอย่าไปเห็นมัน ฟังแล้วกุศลเจริญไหม ถ้าฟังแล้วกุศลไม่เจริญก็อย่าไปฟังมัน ท่านสอนหมดเลยในสูตรนี้ เพราะท่านเป็นคนที่แยกแยะความรู้สึกนึกคิดคอยสอบทานเทียบเคียงอยู่ตลอดเวลา การพิจารณาเทียบเคียงลักษณะนี้บ่อยๆก็จะเหมือนกับพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคโอวาทกับท่านพระราหุลใช่ไหมโอวาทกับพระราหุลให้ตรวจสอบกายกรรมตรวจสอบวจีกรรมตรวจสอบมโนกรรมให้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นคนที่ตรวจสอบตัวเองมากงั้นเราไม่ต้องไป ให้คนอื่นมาคอยตรวจสอบไปทำอะไรมาบ้างวันนี้แต่เราต้องตรวจสอบตัวเราเองตลอด ฉะนั้นการตรวจสอบกายกรรมวจีกรรมอย่างนี้เป็นเรียกว่าชำระกายชำระวาจา เป็นศีลใช่ไหม ฉะนั้นคนที่ชำระกายวาจาได้โอ้กายเราไม่มีโทษคำพูดเราไม่มีโทษคนประเภทนั้นแหละเรียกคนศีลดีแล้วล่ะ มันนึกหาไม่มีข้อตำหนิเลยนะไปพูดให้คนไม่สบายใจแหมน่าตำหนิไม่น่าพูดแบบนั้นเลย คนที่ฉลาด ใช้คำจนตัวเองไม่เดือดร้อนใจ พฤติกรรมจนตัวเองไม่เดือดร้อนใจคนนั้นแหละเป็นคนที่มี ศีลดีแล้วล่ะ แต่ถ้าหากว่า พฤติกรรมที่นึกแล้วยังกินแหนงตัวเองเลยนะ อันนั้นเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก อยู่กับพ่อเราควรทำอย่างนี้กลับไม่ทำอย่างนี้อันนี้นี่ก็กินแหนงอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าศีลเนี่ยกายกรรมนี่ไม่ได้หมายถึงว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วเป็นศีล อันเรื่องของศีลที่พระองค์ทรงแสดงนั้นน่ะถ้าอยู่กับครูอาจารย์ต้องปฏิบัติตัวยังไงกายกรรมเราควรจะเป็นยังไง อยู่กับพ่อแม่เราควรมีกายกรรมอย่างไรอยู่กับเพื่อนมีกายกรรมอย่างไรอยู่กับน้องมีกายกรรมวจีกรรมอย่างไรอยู่กับคนใช้อยู่กับที่ทำงานอยู่กับแต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ยธรรมะในชั้นศีลเนี่ยจริงๆเนี่ยพระองค์สอนไว้หมดเลย สอนไว้ตลอดเลยนะว่าเราต้องมีพฤติกรรมแบบนี้นะอย่างพระเนี่ยสมมติถ้าพระนะ ถ้าอยู่กับพระด้วยกันเนี่ย ถ้าจะทำเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เดินนำหน้าเราสามารถเดินนำหน้าใครได้บ้างสมควรไหมหรือว่าที่นั่งควรนั่งตรงไหน ถ้าจะพูดเนี่ยควรพูดอะไรถ้าจะพูดต้องขออนุญาตคนนั้นก่อนต้องพูดต้องขออนุญาตคนนี้ก่อนถ้าจะพูดต้องพูดเรื่องนี้ เขามีวินัยเข้าไปรับรองหมดพวกนี้แหละเป็นการชำระวจีกรรมชำระกายกรรมเพราะว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าหมู่สัตว์นี้ปกติคด ไม่ตรง เรียกว่ากายทุจริตวจีทุจริตมีมาก อันธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยเพื่อดัดความคดอันนั้นชำระกายกรรมและวจีกรรม เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยจึงมีความสะอาดเป็นอาการปรากฏ มีหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ให้กุศลศีลเกิดขึ้น อันคนที่จะมีพฤติกรรมวจีกรรมที่ดีมากนั้นคนนั้นต้องเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะ ฉะนั้นก็ต้องเข้าไปถามพวกอย่างนี้เนี่ยจะรู้ได้ก็ต้องอาศัยการถามนะเข้าไปถามว่าท่านผู้เจริญกรรมส่วนกุศลเป็นอย่างไรกรรมส่วนอกุศลเป็นอย่างไร กรรมส่วนที่มีโทษเป็นอย่างไรกรรมที่ไม่มีโทษเป็นอย่างไร ส่วนกรรมที่ควรเสพเนี่ยเป็นอย่างไรกรรมที่ไม่ควรเสพเนี่ยเป็นอย่างไร ควรภาวนาควรปฏิบัติควรพอกพูนอะไรควรไม่ควร กรรมอะไรที่ข้าพเจ้าทำอยู่ พึงเป็นไปเพื่อ ไม่เป็นประโยชน์เพื่อความทุกข์ตลอดกาลนาน ทำอะไรที่เป็นไปไม่ได้ประโยชน์ชาตินี้ไม่ได้ประโยชน์ชาติหน้าไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน หรือกรรมอะไรที่ข้าพเจ้าทำอยู่พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุขตลอดกาลนานเป็นไปเพื่อประโยชน์โลกนี้ประโยชน์ โลกหน้าประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ที่จริงแล้วมีเยอะ ตถาคตย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมพอกพูนไพบูลย์ คือเข้าไปสอบถามนี่แหละคือไม่ใช่แค่ถามเฉยๆเนาะถามแล้วเอาไปปฏิบัติจริงๆนะไม่ใช่โอ้อยากจะได้เหตุอย่างนี้ก็เลยไปถามซะหน่อยนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ คือต้องเรียกว่าถามเพื่อมุ่ง ผลในการลักษณะเอาไปใช้เอาไปประพฤติปฏิบัติ ครั้นจุติจากสวรรค์แล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ย่อมได้พระมหาปุริสลักษณะคือมีพระฉวีคือผิวเนี่ยสุขุมละเอียด ถามเยอะๆนี่เป็นเหตุให้ผิวดีนะ ไม่เคยคิดว่านี่ก็เป็นเหตุแห่งกรรมกันนะ แต่ต้องถามว่าอะไรเป็นกุศลอกุศลนะไม่ใช่ว่าถามเรื่อยอยากได้ผิวอย่างนี้ก็เลยถามใหญ่เลยนะจนใครมีใครตอบให้แล้วก็แย่เหมือนกัน โทสะถามแล้วเขาไม่ตอบถ้าโทสะเกิดเนี่ยชักผิวไม่งามเลยนะคันนี้ เพราะฉะนั้น ทำให้พระองค์นี้มีพระ ชวีเนี่ยสุขุมละเอียดเพราะพระชวีสุขุมละเอียดธุลีละอองมิติดพระวรกายได้ผิวดี พระมหาบุรุษสมบูรณ์ด้วยพระลักษณะนั้นถ้าครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ คือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ที่มีลักษณะอย่างนี้จะได้อานิสงส์พิเศษคือมีปัญญามาก ไม่มีบรรดากามโภคีคือชนผู้บริโภคกามผู้ใดผู้หนึ่งมีปัญญาเสมอ แปลว่าในแผ่นดินนั้นท่านฉลาดที่สุด ฉลาดกับคนทั้งแผ่นดินอย่างนั้นเลย มีปัญญาประเสริฐกว่าพระองค์ฉลาดหมดเลยถ้าทรงออกผนวดจะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลก ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าจะได้อานิสงส์พิเศษยังไงอีก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้รับผลข้อนี้คือมีพระปรีชามากปัญญานี่มาก มีพระปรีชานี่กว้างขวางปัญญากว้าง กว้างเหมือนอะไรบอกเหมือนแผ่นดินอ่ะ มีปัญญาทำลายกิเลส มีปัญญาร่าเริงมีพระปัญญาว่องไว มีพระปัญญาเฉียบแหลมมีพระปัญญาทำลายกิเลสไม่มีสรรพสัตว์ผู้หนึ่งผู้ใดมีปัญญาเสมอพระองค์ หรือจะมีสัตว์ที่ประเสริฐกว่าพระองค์ นี้เรามาลองฟังดูเกี่ยวกับเรื่องปัญญาว่าพระผู้มีพระภาคของเรานี่มีปัญญาอย่างไรบ้าง ที่บอกว่า ผลที่จะได้รับนะทำให้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีปัญญามาก ก็คือพวกมหาปัญญา มหาปัญญาเลยมหานี่แปลว่าใหญ่ คือคนที่มีปัญญาใหญ่มาก ปัญญาเยอะมากเหมือนกันเถอะ ถามว่าปัญญามากนี่เป็นไฉนตรงนี้ข้อความในอรรถกถา ท่านได้คัดเอาข้อความนี้มาจากคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคมา คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคในหมวดว่าด้วยปัญญาก็กล่าวถึงปัญญาเหล่านี้การที่เอาปัญญาเหล่านี้มากล่าวเพื่อให้เห็นชัดขึ้นว่าพระผู้มีพระภาคนั้นทรงมีพระปัญญาอย่างไร มหาปัญญาก็คือ บุคคลย่อมกำหนดศีลขันธ์อันมีคุณมาก ก็คือขันธ์ตัวนี้เนี่ยแปลว่า กองว่างั้นเถอะศีลขันธ์ที่มีคุณมาก เพราะฉะนั้นศีลขันธ์ที่เป็นคุณนั้นศีลเนี่ยเกิดร่วมกับจิตได้กี่ดวง ต้องถามก่อนว่าศีลคืออะไร ศีลคืออะไรก่อน นะหนึ่ง เจตนาศีล สองเจตสิกศีล สาม สังวรศีลสี่ อวีติกมศีล เรียนไม่นานแล้วเนาะ เคยฟังครั้งหนึ่งแล้วล่ะทบทวนอีกนะ เจตนาศีลได้แก่เจตนาของ บุคคลผู้ งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น เจตนาของผู้ตั้งใจงดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น และเจตนาของบุคคลผู้ตั้งใจปฏิบัติ มีอาจาริยวัตรเป็นต้นเรียกว่าเจตนาศีล คล้ายๆว่าเคยได้ยินนะศีลมีสองอย่างคือเว้นกับปฏิบัติ อันเจตนาของบุคคลผู้เว้นจากกายทุจริตวจีทุจริตและเจตนาของบุคคลผู้ตั้งใจบำเพ็ญกายสุจริตกายสุจริตก็คือการ กายกรรมเนี่ยถ้าเป็นพระเณรเนี่ย ก็ประพฤติวัดในครูอาจารย์เป็นต้นหรือถ้าเป็นลูกก็ทำไงดี รับแม่มาฟังธรรมอย่างนี้ได้ไหม ได้นะได้แล้วอาจารย์ก็บอกได้ <laughs> ต้องได้แล้วเนาะ ก็คือตั้งใจปฏิบัติบิดามารดาเป็นต้นนั่นแหละเป็น เจตนาศีลนะเจตนาของผู้ตั้งใจทำนะไม่ใช่สักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าก็ กุศลอาจจะสักแต่ว่าให้ผลเหมือนกันนะให้แบบทิ้งๆกว้างๆทีนี้ต่อไปนะเจตสิกศีล เจตสิกศีลเนี่ยมีอยู่สองอย่างด้วยกัน เจตสิกศีลคือวีรตีศีลกับ มโนสุจริตสาม วีรตีสามได้แก่สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและ สัมมาอาชีวะอันนี้ก็เป็นเจตสิกศีลเจตสิกศีล และเจตสิกศีลอีกสามอย่างก็คืออานาภิชาอัพยาปาทะและ สัมมาทิฏฐิสามตัวนี้ก็เป็น เจตสิกศีล ต่อไปอีกอะไรอีก ศีลคือสังวรศีลสังวรมีกี่อย่างคะ สังวรห้าอย่างหนึ่งปาติโมกขสังวร สองอินทรีย์สังวรหรือที่เรียกว่าสติสังวรสามญาณสังวรขันติสังวร วิริยะสังวรนะสังวรห้า นี่ก็เป็นศีลอวีติกมะก็คือการไม่ล่วงละเมิดนะกุศลที่ตั้งสมาทานและไม่ละเมิดอ่ะอันนั้นก็เป็น อวีติกมะศีล นี่คือศีล ศีลเหล่านี้เนี่ย เป็นโลกิยะก็มีใช่ไหมเป็นโลกิยะก็มี เป็นโลกุตระก็มีวิรตีก็เกิดร่วมกับ มรรคจิตและผลจิต ถ้าธรรมดาก็เกิดร่วมกับมหากุศล พระองค์นี้เป็นผู้ที่มีปัญญากำหนด ศีลเหล่านี้นี่คุณยังไงอะนะเรียกว่าวิจัยเรื่องศีลได้อย่างละเอียด ที่ดูนะพระองค์เนี่ยบัญญัติเรื่องศีลเป็นพระวินัยปิฎก 21,000 พระ ธรรมขันธ์ และก็กำหนด ศีลขันธ์นั้นตัวศีลเนี่ยถ้าพูดแบบทั่วไปแล้วก็คือจตุปริสุทธิศีลนั่นแหละ ปฏิโมกขสังวรอินทรีย์สังวรอาชีวะปริสุทธิศีลและก็ปัจจยสานิสิตศีล มีปัญญากำหนดสมาธิขันธ์ อันมีคุณมาก กำหนดสมาธิขันธ์เนี่ยสมาธิขันธ์ก็คือกองแห่งสมาธิ กองแห่งสมาธิก็ต้องไปดูว่าหนทางวิธีการปฏิบัติสัมมาสมาธิเป็นอย่างไรก็ต้องนึกถึงกสิณ10อสุภะ10 อนุสติ10โอ้ไป30เลยเนาะ13ครั้งก็30และอะไรอีกจตุธาตุวัฏฐาน อาหาเรปฏิกูลสัญญาพรหมวิหาร4อรูปฌาน4ประเภทนี้เรียกว่า สมถกรรมฐาน เพราะสมาธิที่เป็นไปกับฌานสมาบัติเหล่านี้เนี่ย เป็นโลกิยะ แล้วก็สมาธิที่เป็นโลกุตระสมาธิที่เป็นมรรคสมาธิและ ผลสมาธิด้วยอันพระองค์เนี่ยมีปัญญาที่จะกำหนดเรื่องราวเหล่านี้เปิดเผยแสดงสั่งสอนเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างละเอียดละออถี่ถ้วนตามเหมาะสมกับอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลาย และพระองค์นั้นมีปัญญากำหนดปัญญาขันธ์ ปัญญาขันธ์ก็คือกองแห่งปัญญาที่มีคุณมาก ฉะนั้นปัญญาขันธ์ที่พระองค์ทรงแสดงก็คือปัญญานั้นต้องเป็นไปกับ กรรมสกตาปัญญาเป็นต้นไป ปัญญาที่เป็นไปกับขันธ์ธาตุอายตนะ แล้ว ปัญญานั้นที่เป็นโลกิยะก็มีปัญญาที่เป็น โลกุตระก็มีปัญญาที่เป็นไปกับมรรคจิตผลจิตก็มี และวิมุตติขันธ์ วิมุตติขันธ์ก็คือมรรควิมุตติผลนั่นแหละมรรคผลนิพพานและวิมุตติญาณทัศนขันธ์ก็คือปัจเจเวคขณะญาณปัจเจเวคขณะญาณทั้งหมดมีเท่าไหร่19 20 หย่อนหนึ่ง 20 หย่อนหนึ่งก็คือ19คือของพระโสดาบันมี5พระโสดาบันนั้นจะมีปัจเจเวคขณะญาณ5คือพิจารณากิเลสที่ ละแล้วกิเลสที่ยังไม่ได้ละคือกิเลสที่ยังอยู่ พิจารณามรรคพิจารณาผลและพิจารณานิพพาน พิจารณา5อย่างปัจเจเวกแปลว่าพิจารณาญาณที่พิจารณา5อย่างนี้เรียกว่าปัจเจเวคขณะญาณพระโสดาบัน5นะ พระสกทาคามีอีก5พระอนาคามีอีก5พระอรหันต์อีก4พระอรหันต์นี้ไม่พิจารณากิเลสที่ยังเหลือเพราะท่านละได้หมดแล้วอันพิจารณากิเลสที่ละแล้วพิจารณามรรคพิจารณาผลและพิจารณา นิพพาน ก็เลยเป็น19พระโสดาบัน5สกทาคามี5พระอนาคามี5พระอรหันต์4เป็น19นั้นพระองค์ก็มีวิมุตติญาณทัศนขันธ์พิจารณาทั้งของพระองค์เองด้วยนะพระองค์เนี่ยเก่งมากนะพิจารณาของคนอื่นด้วยรู้หมดแหละ หันปัญญา มากเพราะว่าพระองค์นี่กำหนดฐานะและอฐานะ กำหนดฐานะอฐานะอย่างไรเช่น ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่บุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิจะพึงเข้าถึง หรือว่ายึดถือสังขารใดๆโดยความเป็นของเที่ยงอันนี้ไม่ใช่ฐานะอันญาณที่กำหนดฐานะทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นนั่นแหละชื่อว่า ฐานาฐานญาณญาณที่กำหนดฐานะฐานะแปลว่า เหตุหรือปัจจัยอฐานะก็คือไม่ใช่เหตุไม่ใช่ปัจจัยนั่นเองอันญาณที่สามารถรู้อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล และก็ญาณที่กำหนดวิหารสมาบัติ กำหนดวิหารสมาบัติ พระองค์นี้เป็นผู้ที่ ปกตินะชีวิตประจำวันของพระองค์นั้นจะเข้าสมาบัติ 2,400,000 โอ้โหเข้าได้เยอะแยะนะ เร็วนะพระพุทธเจ้าจริงๆเข้าสมาบัติเร็วมากเลยนะสมมติถ้าหากว่าพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่นะ แสดงธรรมจบปุ๊บคนเตรียมจะสาธุพระองค์เข้าพระสมาบัติปุ๊บ เสร็จแล้วเขาสาธุจบออกจากพระสมาบัติสนทนาต่อ พระองค์ไม่ได้อยู่ฟังเร็วมากเลยนะความชำนาญของพระผู้มีพระภาคพระองค์นี่เป็นธรรมราชามีความคล่องแคล่วในเรื่องของสมาบัติสมาธิในเรื่องของการแสดงยักย้ายยังไงจึงจะเหมาะสมเนี่ยพระองค์เนี่ยรู้หมดเลย และ อริยสัจอริยสัจนี้พระองค์สามารถมีปัญญากว้างขวางในการพิจารณาอริยสัจ อริยสัจนี้ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์เป็นไฉน ทุกข์เป็นไฉน ทุกข์ได้แก่ชาติทุกข์ ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทุกข์ทุกข์เกิดจากการพลัดพรากจาก ของรักทุกข์ที่เกิดจากประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ทุกข์ที่เกิดจากความไม่สมปรารถนา พยัสนะคือญาติทั้งหลายเสียหายเป็นต้นน่ะ พวกนี้ก็เป็นทุกข์ ถ้าจะว่าทุกข์ให้มันเยอะไปมันก็เยอะทุกข์อ่ะ จากขูโรโคโสตาโรโคทุกข์หมดแหละ แผ่นดินไหวยังทุกข์เลย อันนั้นมีทุกข์อีกอย่างหนึ่งโดยย่อความทุกข์ทั้งหมดแล้ว สรุปสังคิตเตเนี่ยสังคิตะแปลว่าย่อแล้วก็คือ อุปาทานขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ หูได้ยินเสียงก็ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้มีแล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นปัญญาที่สามารถอย่างถึงทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจนิโรธอริยสัจและก็นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจในเรื่องของอริยสัจเนี่ยนะมันมีรายละเอียดมากเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปอีก ในเรื่องของสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนั้นก็คือสติที่ เป็นไปในกาย สติที่เป็นไปในเวทนาในจิตในธรรมะ ตัวสติกับฐานของสตินี่คนละอย่างฐานของสติได้แก่กายเวทนาจิตหรือธรรมะ สติก็คือเป็นกุศลธรรม ถ้าหากว่าเป็นของ ปุถุชนทั่วไปหรือของพระเสขะบุคคลแต่ถ้าของพระอรหันต์ก็เป็นมหากิริยาสติที่เป็นไปกับกิริยา อันสติตัวนี้เนี่ย ระลึกที่กายเวทนาจิตธรรมหรือที่ขันธ์ห้านั่นแหละ อันองค์ประกอบของการเจริญสติปัฏฐานมีอะไรบ้าง อาตาปีสัมปชาโนสติมาต้องมีสติ องค์แห่งการละมีกี่อย่าง ยกตรงๆเลยก็สองอย่างคือละอภิชาและโทมนัสในโลก และต่อไปนะสัมมาประธานสัมมาประธานสี่สัมมาประธานสี่ก็คือ เพียรเพื่อละเพียรเพื่อระวังไม่ให้เป็นบาปเป็นอกุศลเพียรเพื่อเจริญกุศลแล้วก็เพียรพอกพูนกุศลต่อไปอีก และอิทธิบาทสี่นะฉันทะ วิริยะจิตตะและวิมังสา ชื่อนี้คล่องเลย อิทธิบาทเนี่ยเข้าใจยากที่สุดเลย ในธรรมะที่ศึกษาเนี่ยอิทธิบาทเนี่ยโอ้อ่านแล้วเข้าใจยาก ของอาตมานะคนอื่นอาจจะมีบุญ